ดีค่ะ ต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ กลับสู่ โค้ชนิดาpodcast นะคะ ใน อี พี นี้จะมาพูดถึงกลุ่มของคนที่มีความเสี่ยงที่จะตกเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่เป็น narcissist นะคะ หรืออาจจะเป็น toxic relationship ก็ได้นะคะ มีปัจจัยอะไรบ้างเพื่อที่เราจะได้ระวังนะคะ หรือว่าวันนี้ถ้าเราอยู่ใน relationship แบบนั้นแล้วเราจะได้กลับมาทบทวนตัวเองนะคะว่าอ๋อ มันเป็นเหตุผลนี้นี่เองที่ทำไมเราถึงตกเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ตลอดเลย ทำไมเรากลายไปเป็นเหยื่อของความสัมพันธ์แบบนี้ตลอดเลยนะคะ มี risk factor อะไรบ้าง คือปัจจัยความเสี่ยงอะไรบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นกลุ่มที่มักจะตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือการที่คุณโตมาในครอบครัวที่ narcissistic หรือว่าครอบครัวที่ toxic นะคะ ซึ่งไม่เหมือนกัน อันนี้ขอย้ำนะ หลายคนแบบมีความเข้าใจที่ผิดมากเกี่ยวกับเรื่องของ toxic แล้วก็เรื่องของ narcissist นะคะ toxic เนี่ย คนเราสามารถจะเป็นคนที่ toxic ได้ โดยที่เรายังเป็นคนที่จิตใจดี เข้าอกเข้าใจคนอื่นอยู่นะคะ แต่เอาเป็นว่าคนทุกคนที่ narcissistic เนี่ยจะ toxic ด้วยแน่นอนอยู่แล้ว แต่คนทุกคนที่ toxic ไม่ได้เป็น narcissist เสมอไป โอเคไหมคะ เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งจะเป็นคนที่ toxic เนี่ย มันอาจจะเกิดมาจากเขามี trauma ในอดีต มันเกิดเรื่องเลวร้ายกับเขาในอดีต หรือมีต้นแบบในเรื่องของแบบพฤติกรรมความคิดที่ toxic มาจากพ่อแม่ของเขาก็เลยทำให้เขากลายเป็นคนที่ toxic แต่โดยพื้นฐานของเขาแล้วเขายังเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่น มีน้ำใจกับคนอื่น สามารถรักคนอื่นได้ มีน้ำใจกับคนอื่นได้อะไรแบบนี้ นึกออกใช่ไหมคะ ให้นึกตัวอย่างอย่างเช่น คนที่แบบ เออ พูดแต่เรื่องลบๆ ชอบดูข่าวร้ายๆ อาจจะแบบชอบเล่าเรื่องราวที่เป็นดราม่าหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ทั้งหมดทั้งปวงการที่เขาเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ได้บอกว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ไม่สามารถเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้ไง นึกออกใช่ไหมคะ ไม่ได้บอกว่าเขาจะเป็นคนใช้ประโยชน์จากคนอื่น มองคนเป็นวัตถุ ไม่ใช่ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแยกให้ออกนะ เวลาที่พูดเรื่อง toxic กับเรื่อง narcissist เป็นคนละเรื่องกันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือคุณเติบโตมาในครอบครัวที่มีพ่อหรือแม่เป็น narcissist หรือแบบสมาชิกที่เป็นแบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยในครอบครัวคนสำคัญที่เป็น narcissist นะคะ หรือหรือแบบมีความ toxic มากๆ เหตุผลอะไรที่ข้อนี้เป็นข้อเสี่ยง เพราะว่าคุณคุ้นชินไง ทีนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราเติบโตไปเนี่ยเราก็จะไปมองหาความรักที่เรารู้สึกคุ้นชิน แล้วอธิบายไม่ได้หรอก เช่น คนที่มีพ่อเจ้าชู้ถึงชอบคนเจ้าชู้ แล้วอธิบายไม่ได้หรอกว่าเราทำไมถึงเลือกคนที่เจ้าชู้ เพราะว่าในระดับจิตใต้สำนึกมันรู้สึกคุ้นเคย มนุษย์เราจะมองหาสิ่งที่เรารู้สึกคุ้นเคย คนคนนี้ทำให้ฉันรู้สึกคุ้นเคยเหมือนฉันอยู่บ้านน่ะ เพราะอะไร ก็เพราะคุณเติบโตมากับสิ่งนี้ที่บ้าน นึกออกใช่ไหมคะ นะคะ อันนี้ก็คือปัจจัย risk factor ปัจจัยที่สร้างความเสี่ยงให้กับคุณข้อที่หนึ่ง อันที่สองคือ low self esteem นะคะ low self esteem ขาดความกับรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่สามารถเลือกได้ ฉันไม่สามารถจะแบบควบคุมชีวิตฉันได้ ฉันไม่สามารถจะแบบบรรลุผลลัพธ์ในชีวิตที่ฉันต้องการได้ ถูกไหม พอเราเป็นอย่างนั้นแล้วอะเราก็จะคิดว่าเราไม่ได้คู่ควรกับความรักที่ดี ดังนั้นเนี่ยพอมีความรักที่ไม่ดีเข้ามาเราก็ทนอยู่ไง แล้วเราก็จะถูกเลือกด้วยนะคะ แล้วเราก็เขาก็จะเลือกเรา เพราะว่าเขาคิดว่าเราไม่มีทางหนี หรือว่าจะหรือว่าจะเลิกคบเขา เพราะว่าเราคู่ควรแล้วกับความสัมพันธ์นี้นึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา low self esteem มันก็เลยมีความเสี่ยงตรงนี้นะคะ อันที่สามคือไม่มี boundaries หรือว่ามี boundaries น้อยมากๆนะคะ ก็คือเรียกว่าใครจะ treat ฉันยังไงก็ได้ ใครจะปฏิบัติกับฉันยังไงก็ได้ ใครจะว่าฉันจะวิพากษ์วิจารณ์ฉันจะ treat ฉันแย่ๆ ฉันก็ทนอยู่ ฉันก็ไม่ไปไหนหรอก อะไรอย่างนี้นะคะ อันที่สี่ก็คือเราแบบมีความคิดเหมือนซินเดอเรลล่าแบบมีความ naive มีความแบบอ่อนต่อโลก มีความเชื่อคนง่าย มีความคิดว่าฉันคือซินเดอเรลล่าแล้วเดี๋ยวแบบจะมีเจ้าชายมาแบบมามาแต่งงานกับฉัน แล้วฉันก็จะมีชีวิต happy ending อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือเราแบบ believe ในแฟนตาซีในแบบอะไรแบบนี้ที่ไม่อยู่บนความเป็นจริง คือหลักฐานแสดงตรงกันข้ามแต่เราก็แบบเชื่อไปกับแฟนตาซีนี้แล้ว เราทำตัวเป็นซินเดอเรลล่านะคะ ถ้าเรามีอันนี้เราก็จะแบบมี risk factor ตรงนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันที่ห้าก็คือเรา desperate ที่จะเจอความรัก เพราะเราต้องการให้คนคนนี้มากอบกู้เราจากการที่เราไม่มีความสุขในชีวิต หรือมากอบกู้เราจากปัญหาต่างๆในชีวิตของเรานะคะเราต้องการให้เขามา rescue เรา มากอบกู้เรา เรา desperate ที่จะได้คนคนนี้มาเราแบบรู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกแบบดิ้นรนมากที่เราจะต้องได้คนคนนี้มากอบกู้เรา แล้วมันก็เลยทำให้เราเป็นเหยื่อของ love bombing นึกออกไหมคะเวลาที่คนเข้ามาแล้วแบบโอ้เธอคือเนื้อคู่เธอคือคนที่ perfect สำหรับฉันเลย แล้วเราก็เลยหลงเชื่อเพราะเราอยากเชื่อไปกับ story นี้ เราอยากจะรู้สึกว่าเรา perfect ดังนั้นแล้วล่ะสิ่งที่นำมักจะพบ เวลาที่คนตกเข้าไปอยู่ใน narcissistic relationship หรือว่า abusive relationship มากๆเนี่ย ความจริงก็คือที่น่าเจอนะ จากประสบการณ์ส่วนตัวคือมีครบทั้ง ห้า ข้อนี้เลย มีครบทั้ง ห้า ข้อนี้เลยนะคะ ดังนั้นแล้วลองคิดดูค่ะว่าวันนี้เราของเราเป็นข้อไหนบ้าง อาจจะไม่ใช่ทุกข้อนะคะ ที่ทำให้เราอ่ะกลายเป็นมีความเสี่ยงที่จะตกเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราต้องไปแก้ปัญหาที่จุดไหนนะคะ